สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับสองยามครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันออกทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดเลยเนาะอ๋อขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอืม สำหรับเมื่อวานนี้เนาะ หุ้นดาวโจนส์ ออกหนึ่งสี่เก้า ศูนย์ หนึ่งสี่เก้า นะครับ ศูนย์หกนะ ศูนย์หกเข้าชุดวินนะครับสี่เก้าก็เข้าตัวนั้นนะครับให้สองสามสี่ เน้นที่สองกับสามมาสี่เลยนะครับตัวรองคือตัวสี่นะ อ่าศูนย์หกก็คือเข้าชุดวินมาทั้งบนทั้งล่างว่างั้นเถอะพูดง่ายๆแต่ต้องจับให้ถูกนะ จับให้ถูกนะครับ ตัวรองมันชอบมานะครับท่องไว้เลยนะครับตัวรองชอบมานะอ่าไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นตัวรองมันมาจริงๆเลยประมาณนี้นะครับ อาจารย์ก็พอจะรู้สาเหตุอยู่ว่าอาจารย์เน้นทางนี้คนจะไปทางนี้เยอะมันก็เลยหนีมาตัวทางที่ไม่มีคน มองมันอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆนะครับ เคยเป็นอยู่อย่างเงี้ยเป็นบ่อยนะครับประมาณนี้ ตรงไหนคนที่ไปเยอะๆมันจะไม่มามันจะมาตรงที่คนน้อยๆเพราะว่าคนคนที่ไปเยอะๆมันก็มีทั้งคนโชคดีโชคไม่ดีด้วยนะครับประมาณนี้นะครับอืมส่วนมากจะโชคไม่ดีซะมากกว่า <laughs> ประมาณนี้นะครับทำให้พลาดได้นะครับให้พิจารณาตรงจุดนี้ด้วยนะครับสาเหตุที่ตัวรองชอบมาเพราะอย่างนี้นี่เองนะครับประมาณนี้นะครับอืมครับ วันนี้ตัวรองจะเป็นเลขอะไรก็มาชมเลยนะอ่าประมาณนี้นะครับอ่ามาชมกันเลยนะครับตัวรองเลขอะไรจะมานะครับ อ่านี่นะครับอ่าเรามาชมกันเลยครับถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว เอาสีเหลืองนะ สีเหลืองนะครับ สีเหลืองอ่า เอาตัวใหญ่หน่อย เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ด แปดเก้านะครับ เน้นที่ เจ็ดนะครับรองแปดนะ อ่าส่วนเก้าก็เป็นตัวรองอีกตัวหนึ่งนะครับอืม อ่าส่วน ส่วนตัวนี้คู่ของเขามีอะไรบ้างเจ็ดแปดเก้านะครับคู่ของเขาก็มี หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับอืมหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ส่วนตัวชุดเจาะก็มีเจ็ดอะไรคะนี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดเจ็ดสามสี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าไล่เรียงเลยนะครับ ส่วนแปดก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งสองแปดแปดสองสามแปดแปดสามสี่แปดแปดสี่ห้าแปดแปดห้า ตัวรองก็มี เก้านะครับอืมน่ะเห็นไหมตัวรอง ตัวรองชอบมาให้ท่องไว้เลยนะครับเก้านี่แหละมันจะมาอ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดวินนะครับวิน วินมีอะไรบ้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเรียงมาเลยนะครับวินนะอ่าครับอย่าลืมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เด่นนะครับเด่นที่เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดนะส่วนชุดของเขาก็เจ็ดแปดเก้า ชุดของเขาก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับตามนี้นะครับ อ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดเจ็ดสามสี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับ อ่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งสองแปดแปดสองสามแปดแปดสามสี่แปดแปดสี่ห้าแปดแปดห้านะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนเก้าอย่าลืมนะอ่าตัวรองชอบมาจริงๆไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรขอให้เป็นตัวรองเถอะ มาตะบันเลยอ่าไม่ให้มาก็ยังจะมาอีก ร้องห่มร้องไห้จะมาด้วยประมาณนี้นะครับ เน้นที่เจ็ดนะครับอ่ารูดกับเจ็ดกับแปดเจ็ดเด่นที่สุดนะครับแปดรองนะครับแต่เก้าเนี่ยชอบสอสระเอือกเสือกนะครับอ่าชอบเสือกมาเรื่อยๆเลยนะครับประมาณนี้ชุดวินตรงนี้นะครับชุดเจาะตรงนี้นะชุดเจาะตรงนี้นะครับอืมประมาณนี้ เน้นที่รูดนะครับรูด รูด กับวิ่งนะครับเป็นหลักนะ เน้นที่เจ็ดใช่ไหมอ่าเจ็ดรองอะไรแปดกับเก้า แต่อย่าลืมเก้านะครับมันชอบมานะเจ็ดก็เด่นส่วนแปดใครชอบก็จัดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรตัวรองมันมาตะบันนะครับอย่าลืมท่องไว้เลยอืมตัวรองคือตัวเด่นอ่าท่องไว้เลยนะครับ อันนี้นะครับตามนี้นะครับจดเอานะ ใครชอบ ก็หนึ่งเจ็ดนั่นแหละที่เด่นเนี่ยหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดห้าเจ็ดเด่นนะ หนึ่งแปดสามแปดห้าแปดเด่นนะ อ่าถ้าเก้ามาก็เหมือนกันนะครับเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้านะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินพิจารณาดูนะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับเจ็ดแปดเก้าออกเที่ยงคืนครึ่งทุกวันทุกวันใครยังไม่นอนก็มาลุ้นได้นะครับใครยังไม่นอนก็มาลุ้นได้นะครับอืมประมาณนี้นะครับใครนอนแล้วก็มาลุ้นตอนเช้าเอา เดี๋ยวมันจะอดหลับอดนอนนะครับอืมอ่าค่อยๆตัดนะครับ ตามนี้เลยนะครับพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะ พบกันใหม่วันถัดไปนะครับใครชอบเจ็ดก็จัดไปเน้นที่รูดเป็นหลักนะครับ ได้กินบ่อยเป็นรุ่นประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้ รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอืมครับสวัสดีครับอืม